โอเคครับคุณผู้ชมก็กราบสวีดัสและสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะ หน้ามาโนหนึ่งไทยแลนด์คนดีคนเดิมของทุกคน นั่นเอง <laughs> มาครับคุณผู้ชมมวยไทยครับแชมป์มวยไทยครับคุณผู้ชม มวยไทยแชมเปี้ยนนะ มาทุน500ครับ bet 10 บาท auto spin 1,000 รอบคุณผู้ชมเกมนี้ผม แทบไม่เคยเอาลงเลยปะ เคยเล่นนะแต่ไม่เคยเอาลงเลย นะ มาดูกันครับนะมีพี่ขอมาผมจัดให้ครับคุณผู้ชมขอมา2เกมผมจัดให้มวยไทยก่อนแล้วกัน นะเกมคู่รักเดี๋ยวผม จัดให้ทีหลัง มาดูครับเกมมวยไทยแชมเปี้ยนวันนี้จะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมอุ้ย scatter มา2ตัว <laughs> ใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นนะหรือใครอยากเล่นเว็บดีๆครับหรือใครอยากเล่นเว็บเดียวกันกับที่ผมรีวิวนะกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับคุณผู้ชม ดูกันยาวๆครับมา สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมไปดูช่องอื่นเขาเล่นมวยไทยแชมเปี้ยนนะโอ้โห วายเต็มกระดานคุณผู้ชมเขาเล่นได้ไงวะ <laughs> พอดีไปดูวันก่อนไปดู คลิปช่องหนึ่งมาครับเขาเล่นมวยไทยแชมเปี้ยนนี่แหละวายมาเต็มกระดานว่ะ มันตอนนั้นมันก็แบบตังหงิดใจอยากเล่นละแล้วพอดีมีพี่มาขอเกมด้วยอีกผมก็ จัดเลยละกันครับมวยไทยแชมเปี้ยน นะ อยากมีวายเต็มกระดานแบบพี่เขาบ้างไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ ลุ้นไปพร้อมๆกันเลย ทุนมา500ครับตอนนี้เหลือ300กว่านะกว่าบาท เอาวะไอแดงว่ะ ไอแดงเป็นนักสู้ครับคุณผู้ชม มาแดงกับน้ำเงินมาพร้อมกันว่ะ ก็ประชาสัมพันธ์หน่อยละกันครับคุณผู้ชมนะช่วงนี้ผมลงคลิปทั้ง3ช่องเลย ใครที่เป็น FC ตัวจริงนะแล้วก็ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงในแต่ละวันครับนะ ฝากกดติดตาม อีก2ช่องแล้วก็ที่สำคัญเลยกดติดตามช่องนี้ให้ผมหน่อยแล้วกันครับคุณผู้ชม นะ ใครกดติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับคุณผู้ชม นะ ใครใจดีก็ฝากกดติดตามอีก2ช่องของผมด้วยละกันครับไม่ว่าจะเป็นช่องหน้าม้าโน1ไทยแลนด์นะหน้าม้าโน1ไทยแลนด์ X2 นะรวมไปถึงช่องเทพเจ้าหน้าม้าโน1ไทยแลนด์คุณผู้ชม ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกัน ดูเป็นเงียบๆครับ นะ ทำไมภาพฝันแบบ <laughs> เหมือนพี่ช่องนั้นเขาไม่ได้เลยว่าวายเต็มกระดานนะคุณผู้ชม เฮ้ยหมุนนานดิ ทุนเหลือ190ครับคุณผู้ชมจะรอดปะเนี่ย โอเค โอ้ ฟรีเกมมาครับ ไอแดงกับไอฟ้าจะให้ว่ายเหนียวเหนึบคุณผู้ชม8หมุนมา จัดไป ขอวายเต็มกระดานเพื่อน ไอแดงกับไอฟ้าไม่มาเลยนะโอเคฟ้ามาแล้วครับไอ้น้ำเงินมาแล้วครับ เก็บตัววายไปก่อนเพื่อนโอเควิดีกูดครับ สวยงามพระราม8แบบนี้มา การันตีจ่ายทุกหมุนแล้วครับตอนนี้ นับเงินมาอีกรอบคุณผู้ชม จัดไป very good ดอกนี้65ว่ะ จับอีกดิเพื่อนโอเค40โอ้ตัววายไม่ ตัววายเหมือน มาไม่ค่อยเยอะเลยนะ ไม่เห็นตึงกระดานแบบของพี่เขาเลย <laughs> หมุนสุดท้ายครับ โอเค โอ้โห จบฟรีเกม <laughs> หมายไม่เห็นตึงกระดานเหมือนพี่เขาเลยอ่ะเรามีแค่4ตัวเองคุณผู้ชม ได้มา382ครับมา โอ้พอได้ฟื้นคืนชีพครับกลับมาทุนเท่าเดิมคุณผู้ชมไปต่อเลย นะกับเบ็ด10เช่นเคยครับ บึมบัมบีที เมื่อกี้วาย4ตัวก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมฟรีเกมเมื่อกี้ ทำให้เราแบบว่ากลับมาสู่จุดเริ่มต้นนะเหมือนมาเริ่มต้นกันใหม่ ถือว่าโอเคเลยไม่ได้แย่ สเก็ต2ตัวมา3รอบแล้วนะ รอบที่4แล้วครับ มาเลย15ตีเกมรอบที่2ผมว่าแล้วมันจะมา คุณผู้ชม มันมา2ตัวประมาณ4รอบติดอะเมื่อกี้ มาฟรีเกมรอบที่2มาเร็วครับคุณผู้ชม เอาหน่อยเพื่อนวายเต็มกระดานที่เราฝัน คอมโบในฝันนี่เพื่อน มาตัวแรกมาแล้วครับ บริกูดบางตรงกลางนี้ ตัวที่2ยังไม่มาว่ะวาย โอเค โอ้ยรอบนี้มาเยอะว่ะแดงแดง2น้ำเงิน1คุณผู้ชมโอเคหัวท้ายจัดไปเบิ่มๆครับ155มา ต่อด้วยคอมโบหลังกระดานอีกทีคุณผู้ชมมาเด้ เบิ่มๆนะ เบิ่มๆนะครับ รางวัลก้อนโตจัดไป <laughs> 210โอเคขึ้นพันแล้วครับคุณผู้ชม แดงมาอีกแต่มาหมุนสุดท้ายว่ามาช้าไปว่ะเพื่อน โอ้โหได้อีก175ปิดท้ายครับ โอ้โหฟรีเกมนี่โคตรมันว่ะเกมมวยไทยคุณผู้ชม725ครับ นะฟรีเกมนี้คุ้มจัดเลย โอเค เพิ่ม bet เป็น 30 แล้วกันครับนะ auto spin เหมือนเดิมครับ 1,000 รอบ มาดูกันแม่งโอ้โห free game bet 10โคตรมันเมื่อกี้ วายกี่ตัวนะ3 4 5 5 ตัวครับวาย วายโอ้ free game bet 30โอ้โห free game 3 รอบติดเอาดิ หมุนนาน โอเคน้ำเงินมาแล้วครับ โอ้วายปิดหัวปิดท้ายแล้ววะแต่ ทำไมวายมันน้อยจังวะเนี่ยไอแดงมา โอเคเข้าตรงกลางสวยงามพระราม8มา bet 30น้ำเงินมาอีกรอบครับคุณผู้ชม โอเควายมาแถวสองนี้ก็โอเคครับอีก307 บาทครับคุณผู้ชมมาดิ very good หมุนสุดท้ายเพื่อนเอาหน่อย โอ้แดงมาปิดท้ายอีกแล้ว ลงตรงไหนเนี่ยโอเคมาก็ชื่นใจครับ405 บาท405 บาทปิดท้ายโอ้โห free game นี่คุ้มอีกแล้ว โอ้โห free game โคตรมันเลยเกมนี้ ได้มา1,237ครับ เฮ้ย โอเค โอ้โห free game มา3 รอบอ่ะคุณผู้ชมเอาเรื่องจัดๆเลยลุ้น free game มาอย่างเดียว มา ผมขอลองเล่นถึงสัก 2,000 แล้วกันครับเผื่อเข้า free game อีกรอบนะถ้าเข้า free game อีกรอบนี่คือแบบว่า โคตรฟลุกอะ ได้มา3 รอบแบบนี้ก็ถือว่าโอ้โหเยอะแล้วนะคุณผู้ชม8 นาที free game มา3 รอบอะ เกมมวยไทยแม่ง free game โคตรเดือด สเก็ต2 ตัว ไม่ยอมลง 2,000 ให้ซะด้วยสงสัยอยาก จ่าย free game เพิ่มหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคคุณผู้ชม 2,000 ถ้วนครับ มาทุน500ครับได้มา 2,000 free game มา3 รอบว่ะ โอ้โหไหลโคตรดีครับ free game นะ ไปลองเล่นกันดูกับเกมมวยไทยแชมเปี้ยนครับพี่ที่ขอมาคงได้ดูแล้ว ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับนะ ใครเล่นเกมอะไรแตกดีแตกไม่ดีอะไรยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ถ้าเกมไหนผมดูแล้วมันเข้าตาผมนะเดี๋ยวผมเอามาเล่นบ้างครับ นะ มา โอเคครับไปลองเล่นกันดูแล้วกันกับมวยไทยแชมเปี้ยนครับเกมค่าย PG ครับ ใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นหรือใครอยากเล่นเว็บดีๆครับหรือใครอยากเล่นเว็บเดียวกันกับที่ผมรีวิวก็ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับคุณผู้ชม มา อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยครับ กดติดตามช่องนี้แล้วก็อีก 2 ช่องที่เหลือของผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันครับคุณผู้ชม ไปละเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย